วันอาทิตย์มาชมลูกไม้สีแดงๆกันนะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้เมล็ด ที่ผสมจาก แม่ มณีล้อมเพชรนะครับ ส่วนพ่อของเขาก็คือสาวนครชัยศรี เราได้แดงเข้มข้นนะครับ เป็นใบแดงพื้น แล้วก็จะมีสีเข้มๆ หวานๆก็มีนะครับแอบมีหวานก็มี ก้าน สีออกแดงนะครับ และใบดกมากต้นนี้ ตอนนี้มี10ใบนะครับ เป็นพุ่มเบ้อเร่อเลย ก็ยังไม่ได้ทำจำนวนนะครับ มาถึงขนาดนี้เลยคิดว่าจะรอดอกเขาสักหน่อย10ใบนี่เยอะพอสมควรนะครับใช้ได้เลย ใบดกหนา ใบหนานะครับ หลอดใหม่กำลังมา ผมยังสองจิตสองใจว่า จะฟอร์มไปประกวดดีไหมครับ เพราะว่าบอนที่ใบเยอะๆอย่างเงี้ย ถือว่า หายากพอสมควร ผมไม่ค่อยมีบอนที่ถึง10ใบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ มีหน่อหรืออะไรออกมาก่อนแต่อันนี้เนี่ยนะครับยังไม่มีหน่อเลย ใบแรกๆของเขาก็ยังอยู่ ไม่ได้ค้ำเลยนะครับถ้าค้ำนี่ก็คงจะเป็นรูปทรงที่สวยขึ้นกว่านี้ แต่10ใบนี้ผม <laughs> ยังไม่เคยลองค้ำนะครับ เพราะว่าดูช่องไฟอะไรเขาแล้วเนี่ย มันยากพอสมควร
สมได้ลวดลายสวยดีขอเชิญมาส่องบอนสีที่
ฝากติดตามรังบอนคอนหวันนะครับ สวนใหม่ใกล้จะเสร็จแล้ว เราคงได้มีพื้นที่กว้างๆเอาไว้ เพาะเลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์บอนสี ให้มีบอนสวยๆมากขึ้นนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ